สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูอ้วนนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะในช่อง ครูอ้วนพาม่วนแซบนะคะ วันนี้ ครูอ้วนสิมาพาเขาป่าปามค่ะ เขาป่าปาม เขาสวนปาล์ม นะคะปูนอ้อมไปเบิดพุ่นละค่ะป่าปามอ้อมไป อ้อมไปเลยค่ะพุ่นละไปพุ่น อ้อมไป ที่นะคะต้นปาล์มประมาณเกือบสองร้อยต้นนะคะ ที่นี่ปีนี้นะคะปีนี้นี่ เฮาบ่ได้มาตัด ตั้งแต่เดือน เจ็ดแปดเดือนแล้วนะคะบ่ได้ตัด มื้อนี้ก็เลยมีเวลานะคะผู้ตัดหญ้าก็ตัด บัดนี้ สิตัดปาล์มอยู่เอามาเบิ่งปาล์มกันนะมาเบิ่งปาล์ม ปาล์มนี่โอ้เสียดายแฮง เสียดายปาล์มค่ะเบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ แก่บ่ได้ค่ะนี่ พร้อมตัดแต่ของปีเนี่ยในช่วงที่เจ็ดแปดเดือนเราไม่ได้มามันก็จะถูกบีบเพราะว่าเราไม่ได้ตัดก้านมันเนาะ อันนี้เราไม่ได้ตัดก้านมันจนมันเน่าเหมือนเลยค่ะเสียดายค่ะมันในอ้อมต้นเลยค่ะคุณน่ะมาเบิ่ง อันนี้คือปาล์มมันแก่จัดแล้ว ขันเข้ามาตัดนี่พอดีมันสิขูโคบเลยเลยค่ะคือมันจะหล่นเลยนะคะมันจะหล่นแต่ว่าไอ้พวกที่เป็นแดงๆอย่างนั้นมันก็จะไม่หล่นแต่พวกที่เหลืองๆนี่มันจะหล่นออกเพราะว่ามัน บ้านเขาเอิ่นว่ามันง่อมแล้วมันพร้อมที่จะหล่นแล้วนะคะ ที่นี่ก้อนสิตัดบัดที่นี่ ก้อนสิตัด ก้อนสิตัดเอา เอาทลายมันออกมาได้เขาต้องตัดกิ่งมันออกด้วยค่ะตัดก้านมันน่ะ ก้านปาล์มนะคะโดยที่เขาตอนนี้เขาใส่มีดนะคะในการตัดอย่างเขาก็จะใส่มีดตรงนี้นะคะ นี่ใส่มีดนะคะ มีดตะขอนี่มีดตะขอเลยนะคะ อันนี้คือมีดตะขอที่เขา ใส่ตะขอที่ใส่ตัดก้านปาล์มก็สะดวก แต่ว่าตัดทลายนี่ก็ ก็ตัดได้คือกันทลายปาล์ม วันนี้ก็เลย เมื่อใดสิมาตัดปาล์ม จะต้องเคลียร์นะคะค่ะต้องเคลียร์ก้านมันออก ให้มันออกให้มันออกให้มันที่ตัดง่ายบอกง่ายๆคือมันจะได้ตัดง่ายขึ้นแต่ถ้ายังมีก้านหุ้มกันอยู่ก้านทั้งใต้หลายๆก้านมันก็จะเบียดกันนะคะเฮ็ดให้เราตัดทลายมันยากมันต้องเอาก้านที่มันบ่มีทลายออกให้ไปจนถึงก้านที่มันมีทลายพร้อมที่จะตัดนะคะมาเบิ่ง สำหรับการตัดนะคะเราก็สิตัดจังซี่ไว้จังซี่ล่ะค่ะโอ้นเต็ม เต็มเต็มนะคะตัดลงตัดลงแล้วเขาก็ลงเข้าท่อนกันสวนของเราเฮ็ดเป็นระเบียบค่ะ ตัดแล้วก็สิเอามากองกันไว้สิเห็นบ่ค่ะเป็นกองเป็นกองเลยค่ะ เป็นกองเป็นกองเป็นกองไปนะคะเป็นกองเป็นกองไป ให้มันเป็นระเบียบ เอาทีนี้มาเบิ่งการตัดก้านมันตัดจังไดค่ะเอามาเบิ่ง กกระทุนแรงได้เลยค่ะแต่ว่าคันใส่มีดนี่โอ้นานแล้วขนาด ประมาณ ค่ะเรียบร้อยเลยค่ะเอามาอีกแค่ก้านนึงค่ะ เอามาทางนี้มาทางนี้ เอาก้านไหนดีเอ่ยเอามาทางนี้มาทางนี้โอเคเอา เออนะคะ กะง่ายอยู่เด้อค่ะ โอ้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นี่เฮ็ดแล้วบัดนี้เราก็สิเก็บก้านมันนะคะเราก็สิเก็บก้านมัน เก็บก้านมันไปร่วมกัน นะคะ เฮ็ดไปจังซี่ล่ะค่อยเฮ็ดไปจังซี่ล่ะ เก็บก้านมันไปร่วมกัน แต่ว่าก้านมันดูค่ะก้านน้ำ น้ำหลายหลายเด้อค่ะต้องระวัง แต่ว่าขั้นน้ำขั้นน้ำปักนี่โอ้โหปวดตั้งบักโดนนึง นะคะ อันนี้ปีกายนี่ตัดได้ค่ะกิ่งมันน่ะแต่ว่าปีนี้ผุเป็น ผุเป็นปุ๋ยแล้วนะคะเราจะบ่เผา เราจะปล่อยให้ก้านมันแห้งแห้งแล้วบัดนี้ปล่อยให้มัน เปื่อย เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะในสวนได้เลยนะคะ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะคะ กับเป็น เกี่ยวกับวิธีการตัดปาล์มนะคะ พอดีเราตัดถึง นี่ เมื่อนี้ตัดก้านออก ก้านที่มันร่องที่มันบ่มี ที่มันบ่มีหมากเขาก็ตัดออกนะคะแต่ว่าเขาเอาก้านที่ร่องหมากอยู่หันอย่าพาไปตัดเพราะว่าคันตัด แต่ว่าคันตัดก้านร่อง ชิดชิดชิดกับไอ้ ทลายปาล์มนี่พอดีเขาตัด ปาล์มมันก็สิคุ้งโคบมิฉะนั้นเขาต้องตัดแต่งกิ่งที่มันบ่มี ที่มันบ่ได้ร่องนะคะบ่ได้ร่องไอ้ทลายปาล์มออกซะก่อนเบิดซะก่อนเขาค่อยมาตัดอันนี้ออกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกะ ขอจบการ พาพี่น้องนะคะมาชมสวนปาล์ม นะคะ ทั้งเสียงตัดหญ้าอยู่เครื่องตัดหญ้าก็ตัดแยกแยกอยู่พุ่นค่ะเพราะว่าหญ้าก็หลายค่ะ คิดเบิ่งว่าไอ้ระยะเวลาเจ็ดแปดเดือนน่ะ ปาล์มที่มันสุกที่บ่ได้เฮ็ดน่ะเกือบสองตันค่ะ คือปล่อย คือแห้งแห้งถิ่มไปซื่อๆแล้วก็ขูลงมานก แต่ว่าก็เป็นบุญอย่างนกมันขอบคุณเฮามันก็คือมันบ่อึดแนวกิน นกพวกนกไอ้ หลายๆชนิดนะคะมันก็เข้ามาเขามาจิกมากินมากินจนหลอนเบิดละค่ะ อ่าในช่วงนี้ก็คือถือเป็นการทำบุญก็คือเฮาบ่ได้ปาล์มแต่ว่าเฮาได้เลี้ยงนกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ พบกับพ่อแม่พี่น้องคร่าวๆเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ